วัดดอนเมือง เป็นวัดที่ได้ตั้งชื่อกันมาแต่ดั้งเดิม เพราะในพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ราบสูง เดิมเรียกกันว่าดอนอีเหยี่ยว เพราะมีฝูงเหยี่ยวบินมารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ต่อมาเมื่อมีกองบินทหารบกมาจัดตั้ง จึงเรียกว่าดอนเมือง วัดนี้จึงมีชื่อเรียกว่าวัดดอนเมือง มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ และถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 ที่ดินของวัดนี้เป็นที่ของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งมีบรรดาศักดิ์เป็นหมื่นอาจหาญในสมัยนั้น ประชาชนเรียกกันว่าเสมียนผู้ เป็นผู้ที่มีที่ดินมากในคราวนั้น ได้ยกที่ดินแปลงนี้ให้เป็นที่สร้างวัด หลังจากที่รัฐบาลได้สร้างทางรถไฟสายเหนือผ่านที่ดิน ซึ่งเป็นการแบ่งที่ดินออกเป็นสองส่วน จึงได้ยกที่ดินให้เป็นที่สร้างวัด เดิมที่ดินของวัดมีมากกว่านี้ แต่ในปัจจุบันที่ดินของวัดมีจำนวน 33 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวา วัดดอนเมืองได้สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2438 โดยมีพระอาจารย์จ๊ะ ท่านเป็นชาวรามัญและเป็นพระที่เดินทางมาด้วยเรือ มาจอดพักอาศัยในคลองเปรมประชากร ในสมัยนั้นชาวบ้านมีไม่มากนัก เมื่อเห็นพระมาจอดเรือพักอยู่ ก็ต่างนำอาหารมาถวาย ต่อมาเมื่อมีจิตศรัทธาเลื่อมใส ก็ได้ช่วยกันปลูกสร้างกุฏิให้เป็นที่พัก โดยใช้ไม้ไผ่สานกันเป็นผนังและหลังคา แล้วจึงมุงด้วยปลืออีกขั้น ถวายหนึ่งหลัง ต่อมาก็ได้ช่วยกันปลูกสร้างศาลาทำบุญขึ้นอีกหนึ่งหลัง ยกพื้นสูงเป็นอาสนะสงฆ์สำหรับพระนั่ง ส่วนชาวบ้านที่มีจิตศรัทธานั่งกับพื้นเหมือนกับการทำบุญกับพระธุดงค์กลางทุ่งนา หลังคาก็มุงด้วยปลือเช่นเดียวกัน เพราะว่าในสมัยนั้นทุ่งนาเต็มไปด้วยป่าเปอและป่าแขมต้นอ้อสูงท่วมศีรษะ ทำให้มีช้างมากมายเข้ามาอาละวาดและเหยียบผู้หญิงตายไปหนึ่งคน สาเหตุเนื่องจากผู้หญิงคนนั้นปากไม่ดี ได้ด่าช้างต่างๆนานาเมื่อช้างเข้ามากินต้นข้าวเล็กๆน้อยๆของตน ช้างจึงเหยียบเสียตายในโอกาสต่อมา นอกจากนั้นยังลุกลามไปพังกุฏิพระเข้าอีกหนึ่งหลัง เป็นเหตุให้พระต้องหนีทำให้วัดร้างเป็นชั่วระยะหนึ่ง ปัจจุบัน วัดดอนเมืองมีอายุประมาณ 120 ปี หากผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสก็สามารถแวะเวียนมาทำบุญได้ตลอดเวลา คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่มีใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจกรรมนี้คอยสร้างตน จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง